ครับวันนี้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมาโนช อารีอาจารย์ภาควิชารัฐศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับวันนี้ท่านได้อยู่สายกับเราแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านเกี่ยวกับประเด็นล่าสุดตอนนี้กันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คุณอนัสและก็ท่านผู้ชมครับ
ครับผมอาจารย์ครับเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในปาเลสไตน์ขณะนี้ครับอาจารย์มองว่าสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยที่ยกระดับความแรงในกาซาแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากขึ้นครับอาจารย์วิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ครับคือตอนนี้เนี่ยนะถ้าเราดูจากข่าวสารแล้วก็ภาพคลิปวิดีโอต่างๆที่มันปรากฏนะฮะตามสื่อเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีความรุนแรงอยู่ สองสามลักษณะนะฮะที่ที่ชัดเจนนะฮะ อันที่หนึ่งก็คือมันเริ่มต้นจากการเข้าไปจู่โจมเข้าไปสลายการชุมนุมนะของชาว ปาเลสไตน์ที่มัสยิดอัลอักซอนะครับแล้วก็ลุกลามบานปลายกลายเป็นการปะทะกันนะแล้วขณะนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าไอ้ความขัดแย้งไอ้ในเยรูซาเล็มเนี่ยมันก็ได้ลุกลามไปนะครับกระทั่งในเมืองอื่นๆของอิสราเอลก็จะมีการปะทะกันระหว่างชาวยิวแล้วก็ชาวปาเลสไตน์มีการทำลงทำร้ายอะไรกันเนี่ยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นมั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 นอาจจะพัฒนานะฮะรุนแรงมากขึ้นกลายไปเป็นการลุกฮือขึ้นมาของของชาวปาเลสไตน์หรือที่เราเรียกกันว่าอินติฟาดอนะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้ว สองครั้งในปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดแล้วก็ปีสองพันนะฮะ ครั้งนี้นะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้ยังคลี่คลายไม่ได้เนี่ยนะฮะ ก็อาจจะเกิดการลุกฮือนะครับ
ครับ
ขึ้นประท้วงของชาวปาเลสไตน์ทั่วประเทศอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ นักวิเคราะห์เขาเขาเกรงว่ามันจะเกิดขึ้นนะฮะนี่คือความรุนแรงที่หนึ่งนะฮะรูปแบบที่หนึ่งอันที่สองเราเห็นการโจมตีนะครับ ระหว่างฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยหนักหน่วงมากยิ่งขึ้น นะฮะแล้วไอ้ไอ้ความรุนแรงในลักษณะนี้เนี่ย ก็มีมีความกังวลกันว่ามันจะไปซ้ำรอยกับไอ้การปะทะกันในปี สองพันสิบสี่ นะซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็สร้างความเสียหายให้กับ ทั้งสองฝ่ายนะฮะปาเลสไตน์ฮามาสอาจจะหนักหน่อยนะครับส่วนอิสราเอลเนี่ย
ครับ
ก็เสียชีวิตประมาณหกสิบกว่าคนนะฝั่งปาเลสไตน์ สองพัน กว่าคนนะแต่ว่าข้อสังเกตของของการ ปะทะรุนแรงครั้งนี้เนี่ยนะฮะ โอเคว่าไอ้ไอ้การถล่มโจมตีของอิสราเอลเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหน่วง นะฮะสร้างความเสียหายนะครับตึกถล่มอะไรต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปรากฏว่าอิสราเอลก็จะต้อง เอ่อ เซอร์ไพรส์นะฮะแล้วก็ต้องต้องทบทวนหนักพอสมควรนะเพราะว่าขีปนาวุธที่ยิงเอ่อจรวดที่ยิงมาจากฮามาสครั้งนี้เนี่ยมันเข้ามาไกลมาก
ครับผม
นะฮะแล้วก็ยิงมาจำนวนเยอะแล้วก็ ไอรอนโดมของอิสราเอลเนี่ยก็ก็ เก็บไม่ได้หมดนะฮะระบบป้องกันของเขาก็ไม่สามารถที่จะเก็บได้หมด
อืม
มันก็ยิงเข้ามาจนลึกมากนะถึงเยรูซาเล็มถึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
แปลว่ากลุ่มฮามาสเองเนี่ยก็มีการพัฒนาเรื่องของ ขีปนาวุธ เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ของตัวเองขึ้นมาเพียงแต่ว่าความเสียเปรียบก็คือฮามาสไม่มีระบบนะครับป้องกันภัยทางอากาศนะครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่ที่ที่มีแนวโน้มที่กังวลกันก็คือตอนนี้อิสราเอลได้ขยับนะเข้าไปประชิดนะครับพรมแดนกาซาแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นความรุนแรงในลักษณะที่สองนะครับ ระดับที่สองนะระดับที่สามเนี่ยผมคิดว่ามันเห็นสัญญาณนะครับอ่อนๆบ้างแล้วเนี่ยก็คือ ผมผมคิดว่ามันอาจจะ เป็นไปได้นะที่ไอ้ความขัดแย้งการต่อสู้มันจะขยายวงนะฮะหมายความว่าไม่ได้อยู่เฉพาะใน อิสราเอลกับฮามาสนะแต่ว่ามันจะมี ตัวแสดงจากข้างนอกนะครับที่เข้ามาร่วมด้วยที่ไม่ใช่ตัวแสดงที่เป็นรัฐ
ครับ
นะอย่างเช่น กลุ่มติดอาวุธใน ซีเรียนะซึ่งก็เป็นเป็นโจทย์เป็นอริกับอิสราเอลมาหลายปีมากอิสราเอลเข้าไปถล่มโจมตีในซีเรียก็เยอะนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่
อืม
อิสราเอลต้องคิดหนักนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ ในเลบานอนด้วย นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งตามข่าวเมื่อเช้าเนี่ยก็ปรากฏว่า มันมีการรายงานนะว่ามันมีจรวดยิงเข้ามาจาก ฝั่ง เลบานอนเนี่ยนะฮะ เข้ามาสามลูกแต่ว่าก็ยังไม่มีการรายงาน ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นเป็น เป็นความรุนแรงระดับที่สามที่ยังไม่ถึงนะฮะแต่ว่ามันมี สัญญาณอ่อนๆนะครับและถ้าไม่ไม่มีอะไรเข้ามา คลี่คลายสถานการณ์เนี่ยแล้วถ้ามันบานปลายไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นอีกอีกซีนารีโอหนึ่งที่เราอาจจะเห็น นะครับส่วนหลายคนที่บอกว่า กังวลนะว่ามันจะเกิดสงครามระหว่างประเทศหรือว่า เหมือนกับอาหรับอิสราเอลสงครามอาหรับอิสราเอลในอดีตเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ก็คงคงคงยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะแล้วก็คงเป็นไปได้ยากนะครับอันเนื่องมาจากว่าวันนี้อาหรับไม่ได้มี การ รวมรวมกลุ่มกันแล้วก็มีความเป็นอาหรับชาตินิยมเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
นะแล้วก็ยังมีความแตกแยกกันอยู่สูง ครับคู่ขัดแย้งเดิมคู่ขัดแย้งใหม่กลุ่มที่ ปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลกลุ่มที่ มีมีความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่กับอิสราเอลนะฮะเยอะแยะมากมายนะเพราะฉะนั้นการที่จะมารวมกัน เป็นลักษณะสงครามอาหรับอิสราเอลนะคงคงยังเป็นไปได้ยาก นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสี่ระดับที่มองไว้นะครับผม
ครับผมทีนี้ครับอาจารย์ท่าทีของสหรัฐครับโดยเฉพาะโจไบเดนล่าสุดเนี่ยที่ออกมาบอกว่าอิสราเอลเนี่ยมีสิทธิ์ในการถล่มกาซาเพื่อเป็นการป้องกันตนเองอันนี้อาจารย์มองว่าอย่างไงครับ
คือจริงๆสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีท่าทีแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนประธานาธิบดีคนไหนก็จะสนับสนุนและเรียกการโจมตีของ อิสราเอลต่อฮามาสในกาซาเนี่ยว่าเป็นการป้องกันตนเองนะครับเพียงแต่ว่า วันนี้เนี่ยนะครับมันมีการตั้งคำถามเพิ่มมากขึ้นนะครับเราเห็นได้จาก บทสนทนากับระหว่าง การสัมภาษณ์ของสื่อนะครับกับไอตัว โฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะฮะ นะฮะก็ถามเกี่ยวกับเรื่องเรื่อง self-defense เรื่องหลักในการป้องกันตนเองเนี่ย
ครับ
ก็ถามว่าถ้าอิสราเอลมีสิทธิ์ในการป้องกันตนเองนะครับ แล้วปาเลสไตน์ล่ะปาเลสไตน์มีสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองไหม
อืม
ปรากฏว่าโฆษกคนนี้ก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งนะฮะแล้วก็เลี่ยงที่จะไม่ตอบคำถามนี้นะฮะประเด็นสำคัญมันก็คือว่า
ครับ
ถ้าจะมองเรื่องของหลักในการป้องกันตนเองเนี่ยนะฮะ กฎของมันข้อหนึ่งก็คือว่าการตอบโต้นะการป้องกันจะเกิดขึ้นได้เมื่อถูกโจมตีก่อนเท่านั้น นะแล้วก็ตอบโต้กลับไปในระดับหรือในสัดส่วนที่เหมาะสม
ครับ
นะครับไม่ใช่โอ้โหเอาให้มัน ล่มจมพินาศกันไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะมันจะต้องตอบโต้กลับไปในระดับที่เหมาะสมแต่เราเห็นว่าการตอบโต้กลับไปของอิสราเอลเนี่ยค่อนข้างที่จะหนัก นะหนักหน่วง นะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่า ถ้าเรามองในแง่ของสิทธิในการป้องกันตนเองของ ชาวปาเลสไตน์และก็มองว่าปาเลสไตน์เนี่ยเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในกาซาในเวสต์แบงก์ในเยรูซาเล็มเนี่ยนะฮะ ประเด็นก็คือว่า อิสราเอลนะฮะที่เข้าไป สลายการชุมนุมไปใช้กำลังโจมตีในมัสยิดอันอักซอแล้วก็ทำให้ปาเลสไตน์ บาดเจ็บจำนวนมากเนี่ย
ครับ
นะครับอันนี้เป็นการจู่โจมของอิสราเอลเพราะฉะนั้น ถ้าในมองในมุมของปาเลสไตน์เขามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตนเองไหม และการยิงจรวดเข้ามาของฮามาสก่อนเนี่ย ถือหรือเรียกได้ว่าเป็นการป้องกันตนเองได้ไหม นะอันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่ตอนนี้ผมเชื่อว่าน่าสนใจนะครับ นอกจากเรื่องสิทธิ ที่ชาวปาเลสไตน์เรียกร้องมาโดยตลอดเนี่ยนะฮะวันนี้ผมเชื่อว่ามันยังมีเรื่องของการเรียกร้องสิทธิในการป้องกันตนเองด้วย นะครับ
ครับผม
ผม
ครับทีนี้ฮะความกดดันที่มาจากต่างประเทศครับการประณามจากประเทศนู้นประเทศนี้ต่ออิสราเอลที่ทำต่อทางด้านของปาเลสไตน์เนี่ยอันนี้อาจารย์มองว่ามีผลมากน้อยเพียงไหนกับกับอิสราเอลครับ
คือ ผมคิดว่า อิสราเอลเนี่ยนะฮะตอนนี้เขา มีท่าทีที่ค่อนข้างแข็งกร้าวนะฮะส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการเมืองภายในของเขาที่เลือกตั้งมาแล้วก็ ตั้งรัฐบาลกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องการที่จะ ปลุกกระแสนะฮะขวาจัดนะครับชาตินิยมให้เกิดขึ้นดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าข้างนอกจะมีการประณามเข้ามาอย่างไรเขาก็ไม่สนนะแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือเขามีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเป็นเป็นแบ็กอยู่ นะครับ ยู เอ็น เอส ซี คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติจะออกแถลงการจะออกมติอะไรก็ทำไม่ได้เพราะว่า สหรัฐอเมริกาขวางอยู่นะฮะแต่ผมคิดว่าไอ้ถ้าสมมุติว่าไอ้กลไก
ครับ
ระหว่างประเทศเนี่ยนะถ้ามันไม่มีถ้ามันมีแค่การประณามเนี่ยผมคิดว่าอิสราเอลเนี่ยเขาเขาไม่ได้ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะฮะ
อืมครับผม
แต่ถ้ามันมีการยกระดับเป็นการ รวมกลุ่มนะฮะหรือมีมาตรการที่มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาเนี่ยอันนี้มันอาจจะจะจะหยุดยั้งอิสราเอลได้ ได้ได้ได้บ้างนะฮะแต่ลำพังของการประณามเนี่ยผมคิดว่า
ครับผม
เซลก็คงคงไม่ได้สะทกสะท้านอะไรมากครับผม
ครับผมทีนี้ครับสุดท้ายครับเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงนี้อาจารย์คิดว่าจะยังคงเกิดขึ้นอีกนานแค่ไหนครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยสิบห้าพฤษภาคมสองพันยี่สิบเอ็ดครบรอบเจ็ดสิบสามปีของวันนักบะอาจารย์วิเคราะห์ว่าจะมีสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับ สถานการณ์ที่มันตรงกับ วันนักบะเนี่ยนะผมก็คิดว่ามันในเชิงสัญลักษณ์เนี่ย ชาวปาเลสไตน์ก็คงจะ มีการรวมตัวกันมีการรำลึกถึง นะครับเหตุการณ์แบบนี้ นะฮะแล้วมันก็อาจจะเกิดการ ปะทะขัดแย้งกันอีกอีกอีกระลอกหนึ่งก็ก็เป็นไปได้นะฮะอันนี้ต้องติดตามนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่ที่ รุนแรงอยู่ขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าณณตอนนี้เนี่ย มันยังไม่มีสัญญาณว่ามันจะยุติลงนะฮะ
อืม
นะเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยเขาเขาก็บอกว่าเขาจะเดินหน้าเต็มที่แล้วก็ ยังไม่มีกำหนด ที่ชัดเจนว่าจะ หยุดเมื่อไหร่นะหรือว่าจะจะต้องกำจัดฮามาส ให้ให้ให้ หายไปเลยหรือเปล่ายังไงนะฮะเขาก็ยังไม่นี่ นะครับส่วนฮามาสเองก็คง ตอนนี้ยัง ไม่มีท่าทีว่าจะยอมเหมือนกันนะก็ระดมยิงเข้ามาไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ผมคิดว่าในในมันคงจะรุนแรงไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วถ้ามันรุนแรงมากขึ้นเนี่ยประชาคมระหว่างประเทศก็คงจะก็จะคงจะมี
ครับ
action อะไรที่มันเป็นรูปธรรมออกมานะฮะเราเราสถานการณ์ก็คงจะ ค่อยๆคลายตัวลงครับ
ครับผมครับ
หรือจะต้องมีตัวกลาง นะเข้ามาไกล่เกลี่ยซึ่งอาจจะเป็น อียิปต์อะไรต่างๆเหล่านี้นะหรือประเทศที่เพิ่งปรับความสัมพันธ์กับ อิสราเอลนะฮะ
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมาโนชอารีเป็นอย่างมากครับวันนี้ญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับนั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์ครับจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมาโนชอารีครับอาจารย์ภาควิชารัฐศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันออกกลางนะครับได้มาวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ในตอนนี้นะครับ ล่าสุดครับทางด้านของมุสลิมเพื่อสันติครับก็ยังมีโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องชาวปาเลสไตน์ครับผู้ชมสามารถที่จะร่วมน้ำหนึ่งเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับชาวปาเลสไตน์ได้ครับด้วยกับการบริจาคครับผ่านทางที่มุสลิมเพื่อสันตินะครับโดยโครงการนี้ครับก็เป็นโครงการเร่งด่วนในการช่วยเหลือพี่น้องชาวปาเลสไตน์ครับคุณผู้ชมท่านใดที่มีความสามารถครับร่วมกันบริจาคผ่านทางหมายเลขบัญชีที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้ธนาคารกสิกรไทยครับ เลขบัญชี ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง นะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ชื่อบัญชีมูลที่มุสลิมเพื่อสันติครับยะซักมุลลอฮ์คอรอนขอลอส่งตอบแทนคุณงามความดีกับพี่น้องทุกๆท่านครับ